สวัสดีค่ะ 2 วิธีเปลี่ยนฟันโกงอายุให้อ่อนเยาว์ค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าการที่เราจะหน้าเด็กเนี่ยไม่ใช่เพียงเพราะผิว หรือว่าความใสของหน้าอย่างเดียวนะคะ แต่ฟันถือเป็นองค์ประกอบหนึ่งค่ะ ที่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะทำให้เราดูหน้าเด็กมากๆ มี 2 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 ก็คือในเรื่องของสีของฟัน ถ้าฟันคนที่เริ่มมีอายุเนี่ยจะติดสีคราบเหลืองเหลืองน้ำตาลหรือว่าเป็นสีเทานะคะ พอคราบพวกนี้มาเกิดขึ้นมากๆก็ทำให้เราดูแก่ขึ้น 2 เป็นลักษณะรูปร่างของฟันหรือเหงือกนะคะ คนที่มีอายุเยอะมากๆเนี่ยค่ะ ฟันก็จะสึกไปตามกาลเวลาที่เราใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฟันคนที่มีอายุเยอะก็จะมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมหรือว่ามีรูระหว่างซอกฟัน เพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้ววิธีการเปลี่ยนก็คือ 1 อาจจะเปลี่ยนสีของฟันนะคะทำได้ด้วยวิธีการทั้งฟอกฟัน แล้วก็วิธีการเปลี่ยนผิวหน้าฟันด้วยการทำวีเนียร์ 2 ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างฟันค่ะ ถ้ารูปร่างฟันเราถูกเปลี่ยนไปรูสามเหลี่ยมระหว่างซอกฟันเล็กลง จะทำให้เราดูหน้าเด็กขึ้นค่ะ